สวัสดีครับผมวันนี้มาต่อกันด้วยเรื่องการถอดฟิวส์ของ Softail และ Touring คลิปที่แล้วผมถ่ายให้ดูคือการถอดฟิวส์ของ Sportster ก็คือแกะฝาข้างออกได้เลย อันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ดึงฝาข้างเราต้องมีอุปกรณ์หกเหลี่ยม มาดูเลยครับ ไขตัวตัวตัวนี้ออกอย่างเช่นถ้ารถเราไม่ค่อยได้ขี่อย่างเงี้ยเราถอดแม็กซี่ฟิวส์ออกหน่อย ไขน็อตออกให้มันหมดปุ๊บ ก็ดึงออกได้เลยครับ อืม
อืม
ออกมาแล้วก็จะเจอคล้ายๆกับ Sportster ครับ คือตัวนี้ ง้างออก ปุ๊บเห็นไหมฟิวส์ตัวเดิมสีส้มเหมือนเดิม วิธีการจะดึงอ่ะเราต้อง on ก่อน อ่ามาดูด้านมาดูด้านบน on แล้วก็ off จุดแดงขึ้นอยู่จุดแดงขึ้นอยู่ปุ๊บดึงออกเลย ต้องดึงตอนที่จุดแดงขึ้นอยู่นะครับถ้าจุดแดงดับรถมันร้องนะดึงตอนที่จุดแดงมันขึ้นอยู่ แค่นี้ครับก็คือเสร็จแล้ววิธีการที่เราจะเปิดรถเหมือนเดิมเนี่ยเราก็แค่เสียบเนี่ยใส่ไปที่เดิม มาดูตรงนี้ที่วันนี้นะ ปุ๊บ รถกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
อ่า
on ได้ off ได้ แต่ลืมที่ผมบอกคือว่าถ้าตอนที่จะดึงจะดึงฟิวออกเนี่ยต้องมีจุดแดงขึ้นอยู่นะมาถ่ายจุดก่อนการลืมจุด
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีจุดแดงก็คือ
เดี๋ยวรถมันจะร้องถ้าดึงออกจุดแดงปุ๊บดึงฟิวออกได้เลยแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อย
อ๋อ
แล้วก็ใส่ ตามปกติครับ ปุ๊บเรียบร้อย
ก็ใส่กลับเหมือนเดิม
ใช่ใส่กลับเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะไปถ่ายตัว Touring ให้ดูว่าทำยังไงต้องแกะกระเป๋าข้างออก Touring ก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือเหมือน Sportster แต่ Softail ต้องใช้หกหกเหลี่ยม เดี๋ยวไปดู Touring ต่อเลยครับผมมาต่อกันที่ Touring ต่อเอาฟิวออก Touring เนี่ยต้องเอาแกะกระเป๋าออกก่อนกระเป๋ามันบางมาดูเลยแกะไง เปิดมาเนี่ย Touring เนี่ยปีใหม่ๆมันจะไม่ต้องมาไขควงแล้วมือหมุนได้เลย หมุนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเริ่มหลุดแล้ว หลุดแล้วใช่ไหม ปุ๊บปิดครับ ยกออกเก็บไว้ก่อน ต้องแกะฝาข้างออก เรียบร้อย เห็นไหมครับอันนี้ฟิว ห้าสิบ เอ เหมือนเดิมวิธีการทำก็เหมือนเดิมครับ on รถทิ้งไว้แล้วก็ปิดแล้วก็ให้จุดแดงขึ้นอยู่ On อ๋อกุญแจอยู่นี่ลืมลืมลืม ไม่อยู่เนี่ยสัญญาณไม่ขึ้นให้มันมาแล้ว จุดแดงขึ้นเหมือนเดิมนะ
อ่า
ก่อนที่ดึงออก off ก่อน จุดแดงขึ้นดึงฟิวออกเลย
ดึงได้เลย
ดึงได้เลยเรียบร้อยเป็นวิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็คือการถอดฟิวส์แล้วเราก็ปิดกลับเหมือนเดิมเรียบร้อย
อ่า
จำไว้แค่ว่าจุดแดงต้องอยู่วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมครับ เอาออกมาตรงไหนก็ใส่คืนไปที่นั้น ปุ๊บเรียบร้อยไฟติดแล้วเห็นไหมมาดูได้เลย ติดแล้ว วิธีจะทำกุญแจต้องอยู่กับรถ กด off นะครับเลื่อนเลื่อนมาเหมือนเราดับรถทั่วไปอ่ะเลื่อนปุ๊บจะมีจุดนะมาดูนะ เลื่อนปุ๊บจุดแดงขึ้นดึงออก ดึงออกได้เลยเรียบร้อย
อ่า
เป็นวิธีการรักษารถโดยที่มันจะไม่กิน พลังงานของแบตครับแล้วทำให้แบตไม่ได้เสื่อมแล้วก็จะได้อยู่กับรถไปได้นานๆไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยไม่ต้องมาเคลมแค่นี้ครับง่ายๆแล้วก็ประกอบเข้าคืนที่เดิมได้เลยแค่นี้ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับวิธีการเอาฟิวออก